มีคนเฮ็ดนาแล้วก็สบาย
เออ
บ่มีข้าวน้อยข้าวบ่ใหญ่มันแล้ว
ครับ มาลุ้นโดดบ่ ข้าวแรงครับพี่น้องลุ้นจักสองบาท อุ้ยโดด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 ไปแล้วไปแล้วอุ้ยบาทนี้คือโดดแล้วถือหลายแต่พี่น้องเอาเอาเอายกทันบ่อุ้ย เอาเอาเอา เอาเอา หืม หักเอา เอา <laughs> เอาโดดมักฝามักกล้องว่า
ปลาเต้น
เออ คน มักคนเบิ่งแต่นี่ฟ้า <laughs> ฟ้านักแสดงครับพี่น้อง อุ้ย อ๋อ โอ้บาทนี้ถือหลายอยู่เด้อ ตามฟังเสียงนี่ครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> บาทนี้มาสองโลติ
หลายกว่านั้น
เอา เอ้ย เอ้ยแตกยั่วๆแล้วพี่น้องเนาะ
นกคิดบ่ได้
เอาสิทธิ์บ่ได้เลยหลายตัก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  <laughs> สิทธิ์บ่ไปเลยบาทนี้ เอามาเบิ่งบาทตักบาทนี้ครับพี่น้องบาทนี้ก็จะมี <laughs> ครึ่งโล เอา เดี๋ยวมาลุ้นฟังนี่ต่อ โอ้ โอ้ฟังคุณก็คือกันป่าเริ่มมาแล้วพุ่นอ่ะแตกยั่วๆเลยของคุณ โอ้ น่าเป็นบาทเลยพี่น้อง โอ้ยบาทนี้เป็น เอาเอาคุณ สิบมา อึดอึด อุ้ยบาทนี้สองโลครับพี่น้องบาทนี้ อ๋อ อุ้ยปลาสวยงามขนาด ไข่ออกเบิดแล้วพี่น้องปลา ช่วงนี้กำลังพี แต่ว่าอีกสองสามอาทิตย์นี้บ่แน่ครับพี่น้อง <laughs> เหลือแต่หัว <laughs> ปลาไข่ออกแล้วก็ตามธรรมชาติก็จะจ่อยเด้อพี่น้อง จะตัวน้อย
บัว
มีแต่ปลาขาวสอยเลยครับพี่น้อง เอาบาทนี้ แนวตักนักเลย เอ้ยบ่แม่นสามโลพุ่นติ คิดว่า อาดพี่น้อง สองโลกว่าเนาะ ประมาณสองโลกว่าครับพี่น้อง คัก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 เดี๋ยวมาลุ้นอีกเทื่อก่อน โอ้ยก่อนมืดครับพี่น้อง คักคักคักถือคัก <laughs>